พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าเฮือนหลังกว้างเสาเป็นแสนแป้นเป็นหมื่น สร้างเบิดสี่ห้าล้านสูงเพียงบ้านที่ใหญ่โต ผู้เจ้าของกะมักโกมีรถขี่หลายคัน แต่ว่าเพลกับจังหันวัดวาบ่มาเข้า ตั้งแต่บุญตอนเช้าบ่สนใจสิใส่บาตร ขาดใจตายบายหน้าเลี้ยวเที่ยวทางเวิงสิเพิงหยัง ชีวิตคนมันบ่ยั้ง ยืนผ่านนานหลายปีปานใดเด้อ ฮีบฟ้าวทำความดีก่อกองกุศลไว้ ผู้ลางคนอยู่เฮือนไม้เสาพวมพังดังพวงเอน เพลจังหันบ่เก่าฮ้างเพิ่นยังสร้างอยู่บ่ถอยนั่นเด้ แม่นว่าเฮือนเพิ่นน้อยจิตใจเพิ่นมหาศาล บ้านเพิ่นมุงสังกะสีเฮ็ดแต่ดีบ่เคยเว้น